เจ๊ใหญ่พาลุย สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ใหญ่พาลุยนะคะ เที่ยวง่ายๆสบายๆสไตล์เจ๊ใหญ่พาลุย วันนี้เราจะไป ที่อำเภอสัตหีบกันนะคะ จะไปหาดแม่ลำพึงนะคะ จะไป เที่ยวคาเฟ่ แล้วก็ไปดู เที่ยว ทะเลนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกนอกบ้านมานานแล้วก็ จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ เราดูตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่จุดหมายปลายทางนะคะ แล้วก็ระหว่างทางว่าเราจะแวะทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะคะ ติดตามเจ๊ใหญ่ไปเลยค่ะนะคะ วันนี้มีเจ๊ใหญ่ไปกับน้องพลอยนี่ค่ะน้องพลอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยพูดอะไรหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้ได้ออกจากบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เราไปทำกิจกรรมที่ไหนยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนถนนสาทรเนาะก็รถติดนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆมาให้ทุกคนดูนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ เราใช้เวลาในการขับรถมาถึงที่ Curve Beach Cafe นะคะ ที่หาดนางรำนะคะ ก็เป็นเวลา สามชั่วโมงนะคะ Curve Beach Cafe ก็หาได้ไม่ยากเลยนะคะ คือขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พอเขตถึงบริเวณด่านเก็บเงินนะคะ ค่าบำรุงสถานที่นะคะ ก็เสียค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาทต่อรถยนต์หนึ่งคันนะคะ ก็ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปที่ริมหาดนะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆจนถึงลานจอดรถนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นได้เองนะคะ ก็ผลักประตูเข้ามาได้เลยนะคะ Curve Beach Cafe นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เพราะว่ามองลงไปด้านล่างเราจะเห็นเกาะแก่งต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นชายหาดของหาดนางรำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ใสแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นน้ำที่ใสสะอาดมากๆนะคะ เป็นทะเลอ่าวไทยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนบนหรือตอนตอนเหนือหรือตอนใต้นะคะ แต่รู้แต่ว่าเอ้ย มันเป็นชายหาดที่สวยงามมาก แล้วก็นั่งจิบ กาแฟนะคะสั่ง น้ำมาสองแก้วนะคะเพื่อเป็น prop ในการถ่ายรูป หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วชมวิวเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ใหญ่ก็ กับน้องพลอยนะคะก็ไปลงไปเดินเล่นที่ชายหาดกันนะคะก็หากเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เอ่อ อากาศร้อนนะคะการมาเที่ยวทะเลก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทำให้เรานั้นมีความสดชื่นนะคะก็บริเวณหาดนะคะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะมา เล่นน้ำกันบ้างนะคะประปรายนะคะแต่ว่าที่คาเฟ่นั้นคือคนเยอะมากเพราะวิวสวยนั่นเองนะคะ
น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน
หลังจากที่เราใช้เวลาอยู่ที่เคิร์ฟบีชคาเฟ่เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ขับรถต่อไปที่หาดบางแสนกัน นะคะสองข้างทางก็สวยงามมากค่ะ
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ เอ่อเมื่อเช้านี้ เราไปที่หาดนางรำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ เอ่อเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น พอดีนะคะ เมื่อกี้นี้สักครู่นี้ก็ยืนตรงเคารพธงชาติกันนะคะ ก็มาอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะคะ จอดรถไว้ที่จอดรถเอ่อลานฟุตบอลนะคะ เป็นที่จอดรถจอดรถฟรีนะคะของเทศบาลนะคะ เพราะว่ามาเลาะริมหาดแล้วแบบรถแน่นมากไม่มีที่จอดเลยนะคะ ก็เลยต้องมาจอดตรงนี้ นี่ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยงามมาก ในรอบ สี่ ปีที่มาบางแสนนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมาก เหมือนสมัยตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะ ที่ได้มาบางแสน
ยี่สิบบาทอุดหนุนยายหน่อยนะจ๊ะ
บรรยากาศโดยรวมก็เอ่อยังเหมือนเดิมค่ะคึกคักคนเยอะมากนะคะเพราะว่ามาตรงกับวันเสาร์พอดีเลยนะคะ เจ๊ใหญ่มาตรงกับวันเสาร์พอดีเลยแล้วก็ตอนนี้คือ มากับน้องพลอยสองคนน้องพลอยไปซื้ออาหารค่ะ ไปซื้อ <laughs> อยากทานกุ้ง เผา อยากทานปลาหมึก อยากทานปูนะคะน้องพลอยก็ไปซื้ออยู่นี่ให้ดูโดยบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็เหนื่อย นะคะ เอ่อตอนไปนั้นอยู่ที่ หาดนางรำอยู่ที่อำเภอสัตหีบแต่ตอนนี้คือมาในเขตของ เขตของอำเภอเมืองไหมอ่ะบางแสน นะคะ นี่ มาถึงตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเล่นอะไรก็ไม่ได้แล้ว นี่น้องพลอยมาแล้วนะคะ
อืม
นี่คือสีส้มตำ
แซ่บมากค่ะ อืม คน คือ เราสัมผัสได้ถึงความหวาน ของอาหาร แล้วก็น้ำจิ้ม บอกเลยว่าน้ำจิ้มแซ่บมาก คือ สุดยอดอะ เปรี้ยวเผ็ด ให้ผ่าน เมื่อกี้แอบกินปูไปแล้ว ว้าย จึ้ง นี่ดูดูดูปู เห็นไหม นี่
นี่เราเช่าเสือเราซื้อเสือใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขนาดเขาบอกว่า เอ่อ เป็นปูเนื้อนะ คือเรายังเห็นแบบมีไข่มาบ้างอย่างเงี้ย ประทับใจอะ คือคุ้มอะ โอ้โฮ ดูสิ ดู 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 ทุกคนดู ทุกคนดู เห็นไหม โอ้โฮ คือแบบคอยหาแบบอะไรอย่างเงี้ย กินอย่างเงี้ย นานมากเลยอะ เหมือนแบบ มันต้องมากินริมหาด ริมทะเลอะทุกคน มันถึงจะได้แบบ ได้บรรยากาศอะเนาะ อืม โอ้ย ดูเขาเล่น บานาน่าโบ๊ท กัน โอ้โฮ อา ทุกคนมาค่ะ กินกุ้ง กินกุ้ง เนื้อกรุบมาก หวานมาก นะ อืม นี่ขนาดเป็นร้อนในอยู่นะเนี่ย แต่สู้มาก
โอเค คลิปนี้นะคะ เราก็มาจบคลิปกันที่บางแสนชลบุรีแล้วกันนะคะ ก็เจ๊ใหญ่ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปกันมานะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังกันนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเจ๊ใหญ่พาลุยด้วยไงนะคะ เที่ยวง่ายๆสบายๆสไตล์เจ๊ใหญ่พาลุยบ๊ายบายค่ะ